หัวข้อถัดมาครับจะเป็นหัวข้อเทคนิคการทำ hook กับ Switch นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการการใช้ AI ในการขายของ หรือ AI ในการเล่าเรื่องว่าเราจะใช้อวตารของเราในการขายของยังไงนะครับ วิธีการก็คือเริ่มต้น 3 วิแรกเปิดคลิปด้วยข้อความหรือประโยคที่ hook และหลังจากนั้นก็คือตัดสลับ B-roll หรือเรียกว่าตัดสลับ Insert วิธีการสำหรับใครที่บอกว่าร่างอวตารของเรา มันไม่เนียน หลายคนบอก มันยังไม่เนียนทำไปแล้วรู้สึกอาย รู้สึกแบบ ไม่มั่นใจเทคนิคเอาวิธีนี้ไปเลยครับ Hook and Switch ครับ เทคนิคนี้ Hook and Switch ประกอบไปด้วยอะไร เปิดมาด้วยอวตารครับ 3 วิแรก อวตารเปิดขึ้นมาพูดเลยครับ หลังจากนั้น Switch เป็น B-roll หรือสินค้าจริง ความหมายคือไม่ต้องเห็นหน้าเราแล้ว แต่มีเสียงเราอยู่ เสียงเราคือเสียงโคลนนิ่ง แต่ภาพไม่มีหน้าเราแต่เป็นรูปสินค้า หรือเป็นรูป insert หรือเป็นรูปอะไรก็ว่าไป และหลังจากนั้นค่อยตัด บางส่วนกลับมาเป็นหน้าเรา แล้วก็ตัดไปเป็นรูปสินค้า แล้วก็จบด้วยอวตารแบบนี้มันจะทำให้คนน่ะไม่จับผิด คนจะเห็นอวตาร3วิแล้วก็จะไม่เห็นแล้ว หลังจากนั้นอีก 10 วินาทีถัดมาค่อยมาเห็นอีก 2 วิ แล้วตอนจบค่อยมาเห็นตอนจบอีกทีนึง แบบนี้ก็จะใช้วิธีการตัดต่อช่วยทำให้คนที่รู้สึกว่าอวตารมันยังไม่เนียน ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูเพลินด้วย เพราะเวลาการแช่หน้าตัวเองนานๆ มันก็จะทำให้คนเบื่อได้ การตัดสลับตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ความน่าเบื่อของเราน้อยลงนั่นเอง นะครับ โอเค หัวข้อถัดมาโกงความตายเปลี่ยนคลิปไทยเป็น 30 ภาษาบุกตลาดโลกด้วยปุ่มเดียว อันนี้ก็จะเป็นอีก use case หนึ่งที่คุณสามารถเอาไปใช้งานได้ แล้วก็อวตารร่างโคลนมันมีประโยชน์มากกว่าแค่เอามาพูดเปล่าๆนะครับ ผมขอยกเคสนี้ให้ฟังว่า มีนักเรียนที่มาเรียนกับผม และเขาก็เอาอวตารร่างโคลนเอาไปใช้งานในการทำ Presentation กับลูกค้าที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกอาทิตย์เขาเป็นลูกค้าที่คุยงานกันอยู่แล้ว ทุกอาทิตย์อาจจะต้องมีการทำ Presentation แล้วก็พูดคุยกันผ่านอีเมลนะครับ เขารู้สึกว่าไองานตรงนี้มันเสียเวลา การทำ Present การทำสไลด์บางทีมันต้องอธิบายไม่เห็นภาพ เขาเลยใช้วิธีการคือตอนที่เขาทำ Presentation เขาเอาร่างอวตารมาอ่านให้ฟัง แทนที่เขาจะต้องพูดเนี่ยเขาก็อ่านให้ฟังเลย กลายเป็นว่าใน Presentation นั้นน่ะมีเสียงที่เป็นเสียงเรา และเสียงเราเสียงนั้นพูดภาษาญี่ปุ่น ทำยังไงยกตัวอย่างก็คือวิธีการง่ายๆเลยนะครับเราก็สามารถใช้วิธีการเริ่มต้นเราทำคลิปเป็นภาษาไทย เราทำคลิปเป็นภาษาไทยในที่นี้เหตุผลเพราะว่า เราพูดภาษาไทยถูกไหม เราให้สคริปต์เป็นภาษาไทย แต่พอเราเข้าไปที่ HeyGen นะครับ Avatar Cloning HeyGen เนาะ HeyGen สามารถกด Translation Voice Translation เป็นภาษาจีนเป็นภาษาอิตาลีเป็นภาษาอังกฤษได้นั่นหมายความว่าต้นขั้วเราเป็นสคริปต์ที่เราทำกับ ChatGPT หรือ Gemini ที่เป็นภาษาไทยเรากดให้เปลี่ยนเป็นภาษาจีนเราก็จะมีเสียงเราที่พูดเป็นภาษาจีนและ lip sync เป็นภาษาจีนแต่บทสคริปต์เป็นภาษาไทยคุณสามารถทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ได้เลยในหัวข้อเรื่องเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นไอเดียนี้คุณสามารถต่อยอดได้ยกตัวอย่างเช่นมีลูกศิษย์มาเรียนกับผมที่เป็น private และเขาเรียนแค่คนเดียวมาจาก UAE นะครับเขาอยู่ที่ดูไบเขาอยู่ดูไบและเขาเป็นคนไทยที่ย้ายไปอยู่ดูไบและเขาก็บินกลับมาประเทศไทยเขาก็เลยมาเรียนคอร์สผมแบบ private เขาต้องการที่อยากจะเอาตัวเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษแต่เป็นสำเนียงเขาและเป็นหน้าเขานะพูดเป็นภาษาอังกฤษสื่อสารกับคนดูไบเขาต้องการขายสินค้าคือเขาขายชามัทฉะ เขาต้องการขายมัทฉะเล่าเรื่องมัทฉะกับคนดูไบ ทีนี้สิ่งที่เขาพูดก็คือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ เขาเรียกว่าสำเนียงแล้วกันไม่ได้สวยหรูแล้วก็พูดภาษาอังกฤษบางทีอ่ะเขาพูดได้แต่เวลาออกกล้องเวลาพูดมันต้องนึกคำเออออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้วิธีการใช้อวตารนั่นแหละโคลนนิ่งหน้าเขาโคลนเสียงเขาแล้วเขาก็เอาสคริปต์สินค้าที่เขาจะขายมัทฉะแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์ขายของคอนเทนต์รีวิวสินค้าคอนเทนต์วิธีการใช้วิธีการกินวิธีการต้มวิธีการชงชา ด้วยเป็นอวตารแล้วเป็นเสียงเขาที่พูดเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเป็น HeyGen เหมือนกันนะครับคุณสามารถประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของถ้าคุณมองว่าตลาดไทยมันคือ Red Ocean คู่แข่งเยอะแต่ราคากันยับประชากรมีแค่70ล้านคนคุณสามารถทำคลิปทำช่องแล้วทำเป็นภาษาอังกฤษเพื่อขายกับคนต่างชาติได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพูดภาษานั้นได้คุณก็สามารถต่อยอดได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคที่สำคัญที่สุดก็คือ Content Recycling ครับคุณเหมือนได้คอนเทนต์ใหม่ๆอีก30คลิปทันทีคลิปที่1เป็นภาษาไทยคลิปที่2เป็นภาษาอังกฤษภาษาอิตาลีภาษาฝรั่งเศสอะไรพวกนี้คุณสามารถทำได้เลยนะครับนี่คือกลยุทธ์ที่คุณสามารถสเกลธุรกิจได้เร็วที่สุดแบบหนึ่งของในโลกนะครับ